แง้ม
โคตรแซ่บทะเลดอง
โคตรแซ่บทะเลดอ ง แกะเลย โอ้ยล้นๆแบบนี้เลยนะเทเลยนะ อันนี้ของตั้มเป็นแซลมอนดอง
แมงกะพรุนสามสหายจ้า
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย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 
อุ้ย หัวกระพุ้นหัวบางใหญ่หนึ่ง
ว้าว
ว้าว โอ้ my god
ดูแซลมอนเราชิ้นใหญ่มากเธอ ในเซตของเราก็จะมี น้ำจิ้มให้นะคะแล้วก็สาหร่ายแบบนี้ให้ค่ะ
สาลาย
เอาหน่อย
ซิมเบิง
ซิมเบิง
แมงกะพรุน สินใหญ่หลายขีบว่าได้
แซลมอนแบบนี้ค่ะทุกคน
โอ้สีสวยมาก
จิ้มนี่ วาซาบิไป
แมงกะพรุนเวียดนามจ้า
อร่อย
อืม
เป็นไง ดีไหม
อืม
แมงกะพรุนไทยจ้า ยกซดอย่างนี้เลยจ้ะ นี่ ไปอย่างนี้เลยอู้จิ้ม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 
อืม เคี้ยวกรุบๆเลย
น้ำดองเรา
อืม
ซดได้ค่ะไม่เค็ม
อืม
อร่อย
มาสดเป็นไง
ซอสหน่อย ใครอยากกินนะคะ ทักแชทแอดไลน์หาเราได้เลยแล้วดูแซลมอนของเราแมน
โอ้ สดได้เลยอ่ะ
โป๊ะอย่างนี้ค่ะ
หวานหวานนัวนัวกลมกล่อมมากเหมือนกินน้ำซุปเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็นี่คือโซะลงไปเลยน้ำจิ้มของเราโซะลงไป แง้ม
อร่อย
ลงตัวสุดๆแซลมอนเราคือชิ้นหนามากนะคะ
เออตอนบางอย่างหนึ่ง
ต่อมาไงนะ จุ่ม เอาไปแล้ว นี่กินแบบเกาหลีเนี่ยตาตัวนอกตะเกียบอะ
<laughs> อืม
อร่อย
มันมีความ น่ารัก มันมีความแบบเท่ <laughs> มีเสน่ห์ในตัวมัน
อ๋อ
แซ่บ อร่อย
คือกินผู้ชายเหรอคะ
ใช่ เนื้อแน่นๆเนื้อแน่นๆเท่ smart ตกลงรีวิวอะไรเนี่ย
ทุกคนค่ะ คือแซลมอนของเราไม่ใช่กะโหลกกะลานะคะ ดู ชิ้นใหญ่ส่ำฝ่ามือเบิ่งนะว้าย
ตอนใหญ่แฮงสีสวยด้วย
ตอนใหญ่แฮง สามสหายจะมีแมงกะพรุนหัวกระสุยแบบนี้ค่ะ
หัวใหญ่แฮง
ทุกคน หัวใหญ่มาก แล้วก็แมงกะพรุนลายเสือ คือเป็นลายเสือแบบเวียดนามนะคะ
ได้กินสามอย่างในกระป๋องเดียว
ใช่ ไผตัดสินใจบ่ได้ว่าสิกินหยังแน่อยากจะซิมทั้งเบิดเลย
แมน แมน
หนึ่งกล่องคือคุ้มมาก เริ่มต้นที่
ใช่
299 บาทแค่นั้นเองอะ
ใช่แล้วจ้า แมงกะพรุนหัวใหญ่แฮงเด้อพี่น้อง
กัดแล้วเขาเลยน้อง
จั่งใด สิกัดจั่งใดนี่
น้องกัดเลย
<laughs> อือหือ
ใครเคยกินของตั้มแล้วอ่ะ เนี่ย
เป็นสูตรของพี่ตั้ม
ตั้มกลับมาแล้ว สูตรของตั้มเองนะคะ เมื่อนี้ก็เลยเอามาลองแค่สองอย่างก่อนนะคะ เพราะน้องอยากบอกอยากกินแซลมอนกับแมงกะพรุนหัวกระสุย
เรามีโฮตาเตะแล้วก็กุ้งด้วย
ค่ะ เดี๋ยว ทุกคนจะคิดว่าเรามีแค่นี้ เดี๋ยวเราเอามาให้ดู ปึ๊บ นี่
นี่ตา ไม่ได้มีแค่แมงกะพรุนนะคะ เรามีแซลมอน แล้วก็
กุ้งดอง
มีกุ้ง มีหอยโฮตาเตะนะคะ
ใช่ เราส่งขนส่งห้องเย็นหรือว่าแช่แข็งไปให้เลย
ใช่แล้ว
ทำสดใหม่ ทำวันนี้ส่ง เฮ็ดมื้อนี้ฟิตมื้ออื่น เอ้ย เฮ็ดมื้อนี้ฟิตมื้อนี้
<laughs> ทำต่อออเดอร์
ใช่ ทำออเดอร์ต่อออเดอร์นะคะนี่
แมน
บ่แม่นกระปุกหน่อยๆเด้อเพิ่ง ซ้ำหนาบ่ได้ 550 ml
ใช่แล้วใหญ่มาก
กระปุกนี้คือ 550 ml แต่ว่าเราผลิตออกมาคือสติกเกอร์เราพิมพ์ผิดเป็น 500 ml
อ่าฮะ ถูกต้อง
ทุกคนได้ไปรับรองเลยว่าใหญ่เวอ
และที่สำคัญน้ำจิ้มนะคะ
ร์
พี่น้องค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเราให้ไปแบบนี้
ให้ไปแบบนี้ค่ะ นี่
อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดมาก
เด็ดมาก
แซ่บจ้ะ
ใครเคยกินแล้วนะคะ อยากจะกินอีกอ่ะนี่ได้จิ้มเลยเนาะ น่าจะบอกเลยว่าตั้มกลับมาแล้วเนาะ
ถ้าผู้ใดสนใจนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราจัดโปรให้อยู่จากกระปุกละ 599 เราไม่ขาย วันนี้เริ่มต้นเพียง 299 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่
ใครสนใจ
ค่ะ
คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้พิมพ์คำว่าสนใจนะคะ เดี๋ยวน้องนิรากับพี่ตั้มสิทักหาเสิร์ฟความอร่อยให้ฮอดหม่องเลยจ้า โอเคคลิปที่ 2ได้บ่
น้องนิลา
อันนี้คลิปหนึ่งนะพี่ตั้ม